โอ้ นี่ครับถือว่าได้ผลอยู่ครับนี่ครับจากเหี่ยวแห้งนะครับนี่ครับเห็นบ่เริ่มหายแล้วครับนี่ครับ นี่ครับแบ่งปันกันครับ นี่เห็นบ่ ดอกก็เริ่มออกครับนี่ใบเหี่ยวใบแห้งเริ่มหายแล้วครับ อืมโอเคครับผม สวัสดีครับวันนี้บ่าวเปื้อนฝุ่นพามาเบิ่งสวนข่านะครับ ที่เฮา ใส่ แก้ใบเหี่ยวไปนะครับใบเหี่ยวใบแห้งนะครับนี่ครับ ผลที่ได้นะครับ ตอนนี้ถือว่าโอเคนะครับถือว่าดีขึ้นครับนี่ครับ หลังจากใช้ ไปประมาณสิบเอ็ดมื้อนะครับนี่ครับ ตัวใบเหี่ยวใบแห้งก็เริ่มจางลงครับนี่ครับเห็นได้ชัดเลยครับ เห็นบ่ดอกก็ ออกครับผมนี่เห็นบ่ เริ่มดีขึ้นครับถือว่าโอเคอยู่ครับผมต้อง ฉีดพ่นอีกรอบนึงครับ โอ้นี่ครับพี่น้องครับ นี่โอ้เห็นบ่ ก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าดีขึ้นอยู่ครับผม นี่ครับ บ่มีเหี่ยวเพิ่มนะครับนี่ครับมีแต่เริ่มกำลังหายนะครับนี่ครับกำลังเศร้าครับนี่ครับ นี่ครับเห็นบ่ อืม นี่ครับนี่ครับ ก็ถือว่า แก้ไขได้ระดับหนึงครับ ต่อไปก็เอาหุ่นเอาหยังนะครับเอาหญ้าเอาหยังออกก่อนใส่ปุ๋ยใหม่ครับ โอ้นี่ครับนี่ครับ ถือว่าโอเคนะครับถือว่า ได้ผลอยู่ครับ นี่ครับ โอ้นี่ครับถือว่าได้ผลอยู่ครับนี่ครับจากเหี่ยวแห้งนะครับนี่ครับเห็นบ่เริ่มหายแล้วครับนี่ครับ นี่ครับแบ่งปันกันครับ นี่เห็นบ่ ดอกก็เริ่มออกครับนี่ใบเหี่ยวใบแห้งเริ่มหายแล้วครับ อืมโอเคครับผม นี่ครับ นี่ครับ อ๋อ โอเคครับผม